ปีนี้เป็นปีของหนังสัตว์ประหลาดใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะ เรายังมีไดโนเสาร์ด้วย ไปดู Jurassic World ตัวอย่างใหม่กันครับ ว้าว คิดถึงกันหรือเปล่า ว้า ว
You had a baby, that's impossible.
บลูมีลูกด้วย
Hey, girl.
You look just like your mother.
แล้วจะเป็นภาคสุดท้ายนะฮะ ปิดไตรภาคนี้ โอ้จะลงเอยยังไงนะฮะ เมื่อไดโนเสาร์เริ่มบุกเมืองแล้ว
Get her back.
โอ้เดี๋ยวต้องไปดูว่าจะมีฉากอะไรบ้าง มิถุนายนนี้ นี่ไงมาละมาละเห็นปะโผล่มาจากน้ำก็มี
We made a terrible mistake.
โอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอ้โห
Might be about out of time.
นาฬิกาวันสิ้นโลกใกล้ตีแตกแล้วโอ้ยไดโนเสาร์กับคนจะอยู่ร่วมกันได้ไหมเอ้ยโอ้โหผมบอกเลยนะ มันไม่แพ้หนังสัตว์ประหลาดแน่ๆดูสิโอ้โห ปกติเราจะเห็นเจมส์บอนด์ซิ่งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคราวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ซิ่งพร้อมกับไดโนเสาร์
Survive. What matters is what we do now.
I could use your expertise.
นักแสดงเก่าๆกลับมาเพียบเลยนะฮะตั้งแต่ภาคแรกสุดเลยอย่าง Jurassic Park
A baby raptor? I made a promise we would bring her home.
ว้าว
You made a promise to a dinosaur. Yeah.
คุณสัญญากับไดโนเสาร์อาจจะรักษาสัญญาดีกว่ารัฐบาลเรานะ เพราะรัฐบาลเราก็ไดโนเสาร์เหมือนกันอุ๊ย
That can't be right. What is that?
โอ้
Biggest carnivore the world has ever seen.
ตัวก็เริ่ม เลย
Run!
See? Not so bad.
เห็นไหมไม่เท่าไหร่ โอ้โหโว้อย่างนี้ต้องจอใหญ่ครับทุกคน ว้าว แปด มิถุนายนในโรงภาพยนตร์นะฮะ เออ น่าดูมากๆเลยทีเดียวนะฮะ เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาเม้นต์กันได้นะฮะ ส่วนผมเผลอแซวใครไปบ้างก็อย่ามาโทษโกรธกันนะฮะ <laughs> ถือว่าเอามันนะฮะ เออ นะครับ เดี๋ยวเรารอดูแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันครับ บอกเลยว่าภาคนี้ต้องจอใหญ่เท่านั้นต้อง IMAX เท่านั้นทุกคนนะฮะ แล้วที่สำคัญนะ น่าจะได้ดูตัวอย่างอวตารด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวตัวอย่างอวตารจะมาตั้งแต่ Doctor Strange ละนะฮะ ในจอใหญ่ IMAX ผมก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะได้เห็นใน Jurassic World ด้วยเช่นกันนะฮะ แบบปะหน้าก่อนที่หนังจะฉายอะไรเงี้ย โอ้ ปีนี้บอกเลยว่าแบบไม่ใช่แค่หนังสัตว์ประหลาด monster นะ แต่ว่าจะมีหนังแบบอีกหลาย ๆ เรื่องเลยนะไดโนเสาร์ก็มีเผ่านาวีก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะ ส่วนใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube แล้วก็ Big Napat ใน TikTok นะครับ เราพบกันในโรงภาพยนตร์ครับ